เพราะเยาวชนใช้เวลาอยู่ในโรงเรียนมากกว่าหนึ่งในสามของแต่ละวัน เด็กเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปีมีมากถึง สิบ ล้านคน เด็กเยาวชนอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ปีเข้าสู่วงจรนักดื่มถึง สอง ล้านกว่าคน และดื่มประจำถึง หนึ่ง ล้านกว่าคน เมื่อเด็กเริ่มดื่มสุราตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด จะกลายเป็นคนที่ดื่มถี่ขึ้น เด็กเยาวชน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กระทำผิดอยู่ในสถานพินิจกระทำผิดภายหลังจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เด็กบางคน ออกจากพ่อแม่มาไม่เคยกินเหล้ากิน กินเหล้ากินพวกของมึนเมานะครับแต่ว่าพอมา อย่างเช่นว่าเข้ามาอยู่ในระบบมหาลัยหรือว่าไกลหูไกลตาพ่อแม่ บางครั้งรุ่นพี่ก็มีส่วนเพราะว่าบางครั้งรุ่นพี่ก็ต้อง ไม่ชวนน้องกินก็เหมือนบังคับน้องให้กินถ้าน้องไม่กินก็ไม่ใช่น้องก็อะไรประมาณนี้ผู้ใหญ่มีส่วนไหมผมว่าก็มีส่วนนะครับ เพราะว่า คนที่ผลิตเหล้าออกมาคงไม่ใช่เด็กนะครับที่ผลิตเหล้าออกมา ก็คงผู้ใหญ่แหละเป็นคนผลิตเหล้าออกมา
ปัจจุบันโรงเรียนถูกใช้เป็นสถานที่สำหรับจัดงานต่างๆ ทั้งงานเลี้ยงฉลอง งานกีฬา และงานบุญประเพณี ซึ่งบางครั้งภายในงานมีการดื่มเหล้าด้วย ความเชื่อที่ว่าความสนุกสนานต้องมาคู่กับการดื่มเหล้า เมื่อมีการขอใช้สถานที่ของทางโรงเรียนจัดงาน จึงมีการนำเหล้าเข้ามาดื่มในงานเลี้ยง จนกลายเป็นที่คุ้นตาของคนทั่วไป ปัจจุบันมีพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กำหนดห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใน เจ็ด สถานที่ ห้ามดื่มใน หก สถานที่ และผู้ที่ฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โรงเรียนก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งในข้อห้ามขายและห้ามดื่มตามพรบ โดยมีเจตนารมณ์เพื่อป้องกันนักดื่มหน้าใหม่ที่เป็นเด็กเยาวชน ไม่ให้เข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยง่าย การสร้างภูมิคุ้มกันและจัดสภาพแวดล้อมเพื่อป้องกันนักดื่มหน้าใหม่จึงต้องเริ่มต้นจากโรงเรียนสู่ชุมชนและสังคม
ของการไม่ให้มีเรื่องพวก แอลกอฮอล์เข้ามา พวกนี้เข้ามาแล้วก็ หนึ่ง เด็ก ก็จะมี เรื่องสุขภาพไม่ดี สอง แล้วก็พวกเสพสิ่งพวกนี้เข้าไป ก็จะทำให้เกิดในลักษณะวัยเขากำลังเรียน จะไม่มีสมาธิ จะไม่มีสมองทั้งอะไรๆต่างๆ ก็จะติดตามมา แล้วก็ทำให้ เสื่อมในเรื่องของกำลังคนของชาติด้วย
การปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือความเชื่อของคนเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลานาน แต่การใช้ข้อบังคับกฎหมายเพียงอย่างเดียวก็เป็นเรื่องยากเช่นเดียวกัน ที่จะทำให้โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดเหล้าอย่างแท้จริง การที่ผู้บริหารมีจิตสำนึก คำนึงถึงความดีงามและถูกต้องจึงถือเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง
แต่มันก็ต้องช่วยกันหลายๆฝ่ายนะ เฉพาะโรงเรียนอย่างเดียวคงคงได้ส่วนหนึ่ง สำหรับเด็กและเยาวชน แต่จริงๆแล้วสังคมทุกภาคส่วนนะ เรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้านเรื่องของอบต แต่ว่ามันก็เป็นประเพณีของของคนไทย อย่างเช่นถ้างานแต่งงานนี่ถ้าไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ก็ยังไม่ได้อยู่นะ หรืองานบุญ โดยเฉพาะบุญบุญประเพณี บุญเดือนสี่ไม่ได้แต่ถ้าถ้าเป็นบุญ เป็นบุญบั้งไฟอย่างนี้ ตัวนี้ขาดไม่ได้
คืออย่างแรกเลย ผู้ใหญ่จะต้องไม่ทำให้เด็กเห็น หรือเป็นต้นแบบที่จะทำให้เด็กดูหรือสอนในสอนเด็กในทางที่ไม่ดี ค่ะ แล้วอย่างที่สอง โรงเรียนครอบครัวเป็นแกน เป็นแกนนำหรือแกนหลักเลยที่จะทำให้เด็ก ไม่เป็นเด็กมีปัญหา
ถึงแม้จังหวัดอุบลราชธานียังไม่มีโรงเรียนปลอดเหล้าต้นแบบอย่างเป็นรูปธรรม แต่ก็มีแนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจน จากพื้นที่รูปธรรมจังหวัดอื่นๆ คือต้องมีการดำเนินงานหลายๆด้าน ทั้งด้านเด็กเยาวชน ที่ต้องเป็นพลังหลักในการผลักดันโรงเรียนปลอดเหล้า ด้วยการจัดกิจกรรมรณรงค์ในโรงเรียนและชุมชนอย่างต่อเนื่อง ส่วนชุมชนต้องมีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้เกิดการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อลดพื้นที่เสี่ยงรอบตัวเด็กเยาวชน ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนต้องมีหน้าที่สำคัญในการกำหนดนโยบาย และสนับสนุนการดำเนินงานทั้งหมด เมื่อดำเนินการได้ตามนี้แล้ว โรงเรียนจะเป็นสถานที่ปลอดเหล้า นั่นหมายถึงเด็กและเยาวชนก็จะปลอดภัยจากการเป็นนักดื่มหน้าใหม่ เติบโตขึ้นเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของประเทศ